สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านพาเพื่อนๆมาชมนี่เลยค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะเนาะมี FC หลายๆท่านทักเข้ามาว่าอยากชมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะเพื่อนๆพอดีมี FC ท่านหนึ่งถามเข้ามาว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวของเขาค่ะ ติดเหมือนเป็นสีดำๆอะค่ะเพื่อนๆเนาะแม่บ้านเข้ามาดูของแม่บ้านไม่มีแฮะต้นนี้เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน นี่เดี๋ยวให้ชมต้นนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือใบล่างๆของเขา นี่สวยไหมคะเพื่อนๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลย สวยแบบนี้เลย เนี่ยที่บ้านแม่บ้านอ่ะต้นเขาจะ เอ็นเอียงเอียงมานิดนึงนะคะเพราะว่าแม่บ้านเลี้ยงอยู่หน้าบ้านนะคะ เขาได้รับแดดไม่ค่อยตรงนะคะเนาะ ทีนี้แม่บ้านก็ต้องคอยหัน ไปเพื่อที่จะให้ ทรงของเขาเนี่ยค่ะหันหาแดดเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะจริงๆแล้วใบเขาเยอะนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดู นี่ใบเขาเยอะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมใบเขาเยอะ ทีนี้คุณพ่อบ้านอ่ะเขาตัดออกค่ะนี่ค่ะใบเขาเยอะ <laughs> เยอะแล้วติดชมพูค่ะ คุณพ่อบ้านเขาตัดออก เพื่อที่จะเหมือนเป็นการ เร่งตาหน่อของเขาค่ะเพื่อนๆเนาะ เร่งตาหน่อให้เขาเกิดหน่อเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ตัดออกเนาะ ก็เลยเหลือฟอร์มอยู่แค่นี้ นี่ค่ะ เหลือฟอร์มอยู่แค่นี้แต่ก็สวยค่ะพอให้ได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆเนาะพอให้ได้ชมนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆมาดูอีกต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้ก็เป็นต้นไซส์ใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่ใหญ่เลย อ๋อนี่ไงเพื่อนๆแม่บ้านเห็นแล้วนี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมในกล้องมันไม่ค่อยชัดแต่แสงมันไม่ได้ป่ะ นะคะนี่ค่ะเขาจะติดออกเป็นสีดำตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยออกดำตรงนี้เนาะที่มี FC ท่านหนึ่งมาถามว่าเอ้ยมันติดสีดำแล้วมันปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันเป็น rare item ไปอีก <laughs> แม่บ้านก็ไม่ค่อยทราบนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบนะคะ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าเขามีสีเขียวสีชมพูแล้วมีเป็นสีดำอะค่ะ มันเป็นปกติของต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวหรือเปล่านี่แต่ตรงนี้แม่บ้านเห็นว่าออกดำอยู่นะคะเนาะ ออกดำอยู่นิดนึงนะคะ เนาะโอเค นี่แหละค่ะ เนาะแม่บ้านก็พามาชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสน่ห์เสน่ห์จันทร์เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์บุษราคัมค่ะต้นนี้ก็เริ่มจะแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเขาเปิดใบออกแบบออกเขียวขาว ชมพูอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไม่ค่อยจะเนี่ยเขาเป็นขาวๆแบบเนี้ยเยอะเขาเลยไม่ค่อยแข็งแรงทีเนี้ยเนี่ยค่ะใบนี้กับใบนี้เขาเริ่มเปิดเขียวแล้วเขาด่างออกแบบ เขียวเหลืองค่ะเขาจะแข็งแรงค่ะนี่เดี๋ยวมาดูต้นที่ซื้อมาพร้อมกัน ก็คือต้นนี้ค่ะ ตอนซื้อมาไซส์พร้อมไซส์เหมือนกันเลย แต่ปรากฏว่าต้นนี้เขาเปิดแบบเป็น เขียวเหลืองค่ะ เขาด่างแบบเขียวเหลืองอ่ะเพื่อนๆเนาะ เขาก็เลยแข็งแรงแล้วก็ โตกว่า แล้วก็โตเร็วกว่านะคะ ต้นนั้นก็เลยยังเหมือนจะตั้งฟอร์มได้นะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือเขาตั้งฟอร์มได้แล้วก็สวยๆแบบนี้เลย นี่เขาติดชมพูแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ แม่บ้านคิดว่าเขาติดชมพูแบบนี้ เพราะว่าแม่บ้านเอาไอ้ตัวหินภูเขาไฟอะค่ะเพื่อนๆ เอ้ยไอ้ดินเผาหรือเปล่าคะ ใส่ตะกร้าค่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ เอาใส่กระบะค่ะ แล้วก็เติมน้ำตรงนี้ค่ะ เนาะ แล้วก็เอาเขามารับแดดประมาณ 70% ค่ะ ตรงเนี้ย เอ้ย 50% 50% เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยแดดจะส่องตรงนี้ค่ะ แล้วแม่บ้านสังเกตเห็นสีชมพูของเขาเริ่มมีขึ้นมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ก็คือชมพูชัดเลยเนาะ โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ขอพาชม เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนชอบเสน่ห์จันทร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ